ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนไปจนถึง ประมาณวันที่ 27 ธันวาคมฮะในช่วงนี้นะฮะบางท่านจะรวบรวมทรัพย์สินเงินทองได้มากขึ้นบางท่านได้ทรัพย์สินได้ของมีค่า นะฮะมีการจัดการทางการเงินได้ดีขึ้นนะฮะมีการจัดระบบระเบียบนะฮะ ได้ดีขึ้นในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง นะบางท่านจะได้หยิบจับเงินก้อนโตนะฮะค้าขายจะเห็นกำไร นะฮะจะเกิดสิ่งที่ดีเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองของท่านแน่นอนนะฮะ เพราะว่าดาวการเงินนั้นนะฮะโคจรมีแรงมีกำลังนะฮะในดวงชะตานะฮะ จะเกิดสิ่งที่ดีที่จะขับเคลื่อนนะฮะ เรื่องเงินเงินทองทองจะมีกิจกรรมทางการเงินมากขึ้นด้วยนะฮะในช่วงนี้ คือในช่วงจังหวะที่อังคารอยู่จุดนี้เนี่ยวันที่15เนี่ยไปเนี่ย ใครที่รอเงินก้อนอยู่นะ มีลุ้นมีมุมที่ดีนะครับ มันแปลว่าในช่วงนี้เนี่ย บางท่านจะได้เงินจากต่างเพศนะฮะได้เงินจากต่างเพศนะฮะมีต่างเพศนำเงินนำทองมาให้คุณ นะฮะหรือท่านใดที่มีผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับผู้อื่นนะฮะก็จะเกิดมุมที่ดีเกิดขึ้นในการแบ่งปันส่วนหรือจัดสรรปันส่วนเรื่องเงินทองทองนะ การแบ่งผลประโยชน์ทางการเงินจะลงตัวได้ในช่วงนี้ด้วยนะครับ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะฮะ ดาวพระอาทิตย์นะฮะก็ยังมาทับดวงอยู่นะฮะในช่วงพระอังคารย้ายนะ ฉะนั้นแล้ว ลัคนาราศีตุลเนี่ยนะฮะ ก็จะมีโอกาสมีโชคได้ถูกหวยได้รางวัลฮะก็จะเกิดขึ้นได้นะฮะ การเสี่ยงต่างๆนะฮะมีมุมที่ดีซื้อหวยให้ซื้อเลขเกี่ยวข้องกับตัวเอง นะฮะ เลขเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้เลขมือถือเลข ตัวเองอะเลขรถเลขบ้านเลขอายุย่างอายุเต็มพศเกิดวันที่เกิดนะฮะแบบนี้นะฮะก็จะดีกับดวงชะตานะฮะ เพราะว่า หลังวันที่17อาทิตย์เข้าสู่เรือนการเงินนะฮะเป็นจุดลาภะ นะดาวอาทิตย์ อยู่ในเรือนการเงินนะฮะเป็นดาวลาภะเนี่ยผลประโยชน์ทางการเงินก็ยังเข้าฉะนั้นแล้วมุมในเรื่องของดาวอังคารที่ย้ายตรงนี้ให้ผลรุนแรงนะฮะในเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอนนะฮะเพราะดาวลาภะก็มาอยู่ในเรือนการเงิน นะแต่ว่าดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวพระอังคาร อาจจะมีการปะทะนะฮะกับใครบางคนนะฮะ มันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะ บางท่านจะเกิดผลประโยชน์ทางการเงินกับต่างเพศ นะครับ นะบางท่านเนี่ยก็อาจจะแปลว่ามีต่างเพศเข้ามาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารซื้อของฝากให้ซื้อของให้ได้ของขวัญนะฮะได้ของมีค่านะก็เป็นไปได้นะฮะ ในช่วงที่พระอังคารอยู่ตรงนี้เนี่ยอาทิตย์ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ยังมีพระเกตเล็งกับมฤตยูเล็งนะฮะท่านใดหาเงินจากต่างประเทศหาเงินจากโซเชียลนะฮะก็ยิ่งมีมุมที่ดีเกิดขึ้นกับชะตาด้วยนะฮะ ท่านใดพยายามสร้างช่องทางรายได้ใหม่ๆนะฮะช่วงนี้นะฮะมีมุมดวงดาวที่จะกระเตื้องให้เกิดเงินนะฮะ นะทำการตลาดนะฮะช่วงนี้เนี่ยนะก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ ท่านใดเป็นนักขายอะไรต่างๆนะฮะก็จะมีมุมที่ดีเพราะดาวพุธก็อยู่ในเรือนการเงินนะวาจาก็จะก่อเงินก่อทองบางท่านได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆนะฮะ มันแปลว่าท่านใดลองเงินจากต่างประเทศก็จะได้นะฮะช่วงนี้การนำเงินไปเกื้อกูลศาสนาการนำเงินไปทำบุญมันก็เกิดขึ้นกับคุณได้ นะฮะหรือการนำเงินไปทำบุญทำทานนะฮะทำความดีอะไรแบบนี้นะฮะจะดีกับดวงชะตาด้วยนะฮะ แล้วก็ในดวงบอกว่าจะได้เงินจากคนใกล้ตัวที่สุดนะฮะและมันแปลว่ามีการใช้เงินแบบลับๆไม่เปิดเผยมีเงินลับๆเข้ามามีเรื่องลับลมคมในทางการเงินหรือเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทอง ในดวงเนี่ย ท่านใดที่มีรายได้จากการศึกษานะฮะแบบนี้นะฮะหรือจากการต่างประเทศนะฮะ แบบนี้นะฮะนะก็มีมุมที่ดีมากนะฮะ ดาวประจำตัวยังโคจรอยู่จุดวินาศนะฮะอยู่นะช่วงอังคารช่วงนี้ไปจนถึงวันที่1นะครับก็ต้องระวังการเจ็บป่วยบ้างบางท่านจะมีเรื่องให้เก็บเนื้อเก็บตัวมีเรื่องลับลมคมในนะฮะปกปิดไว้ซ่อนเร้นไว้นะฮะไม่ได้บอกให้ใครล่วงรู้นะฮะเกิดเรื่องลึกลับซับซ้อนมีบางอย่างนะที่บอกให้ใครล่วงรู้ไม่ได้ จะแปลว่าจะมีของใช้ส่วนตัวหายนะฮะของหายก็เกิดขึ้นได้ จะแปลอย่างหนึ่งว่าดาวพระศุกร์เนี่ยนะฮะจะโคจรมาทับดวงจริงๆแล้วเนี่ย2เดือนสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสจิบจับเงินก้อนใหญ่ นะแน่นอนเพราะว่าดูจากมุมของดาวการเงินก็เด่นดาวลาภะก็ไปพบการเงินดาวพระศุกร์นะฮะหลังจากวันที่1อ่ะ นะฮะก็จะย้ายนะฮะเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีนะหลังวันที่1ธันวา นะฮะ อยู่ไปจนถึงวันที่26นะฮะ ก็โคจรทับชะตานะฮะเกษตรสุขพฤษภสมทบตุลเนี่ยนะฮะจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐานทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโภ มีโอกาสได้สินทรัพย์ได้หลักทรัพย์หรือมีโอกาสที่จะได้ของถูกใจถูกจิตไปยังที่น่าพึงพอใจที่ยินดีที่ถูกใจที่ถูกจิต อาจจะได้เสื้อผ้าได้ผ้าแพรได้ของใหม่เข้าบ้าน ก็เกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนา ราศีตุลนะเนื้อหอมบางท่านจะมีคนมีขั้นมีตำแหน่งนะฮะมีชาวต่างชาติต่างภาษาหรือมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามา บางท่านจะเจอรักเก่าเจอคนเก่าหรือมีเรื่องหึงหวงคิดถึงอดีตได้ด้วย ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ย ชีวิตเนี่ยมีโอกาส มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในการดำเนินงานแต่ที่คุณทำอยู่หรือคุณทำสิ่งใดนะฮะเกิดเครดิตเกิดความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือผู้อื่นนะฮะที่คุณติดต่อพบปะแน่นอน บางท่านอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับบริวารบ้านนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการปรับปรุงที่หลับที่นอนที่อยู่หมอนมุ้งใหม่นะฮะเกิดขึ้นก็ได้นะอาณาบริเวณในบ้าน ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะได้สถานที่อยู่ใหม่นะฮะ นะจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนปุตตะไปจนถึงพฤษภา68นะฮะ ก็อาจจะได้ที่อยู่ใหม่หรือได้รถใหม่ยวดยานพาหนะใหม่นะฮะหรือมีการปรับปรุงที่อยู่ ที่อาศัยร้านสำนักงานใหม่ก็ได้นะ คือดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์เข้าไปเช็คดวงชะตา นะฮะโบราณเมื่อดวงไม่เหมือนกันเขาเลยมีเครื่องรางในการเสริมนะฮะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะ อันนี้ผมจะขอแนะนำเครื่องรางหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยนะครับ นี่คือ สิงห์นะโมพุทธายะนะฮะสิงห์นะโมพุทธายะเป็นเครื่องรางชั้นสูงสำหรับท่านใดที่มีอุปสรรค นะฮะ นะชีวิตในด้านต่างๆนะฮะแนะนำบูชาเครื่องรางนี้เลยนะ นี่คือสิงห์นะโมพุทธายะนะเป็นการบูชาการบำเพ็ญเพียรภาวนาของพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้นะฮะ นะในร่างนะฮะ พญาสิงห์นะฮะ นะนี่คือสิงห์นะโมพุทธายะนะฮะปลุกเสกตามตำราโบราณนะ มีจำนวนจำกัดนะอันข้างตรงนี้เนี่ยใต้ฐานเนี่ยนะฮะจะเขียนคำว่านะแล้วก็จะมีอุณาโลมนะฮะอุณาโลมคือเป็นต้นตอของยันเป็นยันชั้นสูงที่แบบเป็นยันโบราณมากอะนะครับนะก็จะเสริมดวงท่านทุกด้านนะฮะนะโมพุทธยันนะโมพุทธายะนะฮะ ก็คือเป็นการสร้างจากตำราโบราณนะตามหลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์นะฮะครบ3ศาสตร์นะฮะขลังมากเอาไปอัดกรอบห้อยคอเลี่ยมทองได้นะสวย นะฮะ ความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งเมื่อบูชาสิงห์นอกจากจะขจัดปัดเป่าอุปสรรคนะฮะก็ ปัดเป่าเสนียดจันไรนะฮะ เวลาดวงตกอย่างเงี้ยใครดวงตกเนี่ยก็เหมาะบูชานะครับ นะเสริมดวงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีนะครับ นะก็มีอุปสรรคเยอะๆเนี่ยก็แนะนำบูชาเลยนะครับก็ท่านใดอยากได้ก็ติดต่อแอดมินไปลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะวันนี้สวัสดีครับ